ทำไมรอบนี้คอมลื่นวะ
เฮ้ยระเบิด อุ้ยเกือบโดนแดกแล้วกูไปเลยเออ เฮียเอ้ย
ลงแท่นนายลงแท่น มันวางเอมจะไปบีทำไมอ่ะ เออตัวหนึ่ง
ไปกูคนนึง กูเลย
เออไปเลย
ยัดแค่มาว่ะ
สุดยอดทำไมรอบนี้คอมลื่นวะ งงเนี่ย
รู้เปล่าทำไม
ทำไม
ถามพ่อมึงไง
ไอ้สัตว์ อยู่หน้ากากหลุดไอ้สัตว์ อุ้ยแตกเลยกู
ต้องค่อยๆครับบรรจง งอ มาว่ะแคนเรา อยู่ๆก็โหดกัน
<laughs>
ควายเหี้ยสัตว์กูเกลียดระเบิดที่สุดแล้วเหี้ยเอ้ยพองตายเหอะแม่
กูแตกอยู่แล้ว กูเริ่มรำคาญแล้ว
รำคาญหรือหัวร้อน
หัวร้อนหัวร้อน
อยู่บ้านนะเอ้ย ไม่ได้แดก เฮ้ยอยู่ทางยาว ตัวเดียวทางยาว จังหวะนี้แหละกู
เอิม
เจอ
Hello, motherfucker.
กูเบี้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย
สะกิดก็ตายแล้วเออ
เออ
ไม่มาวะ
เย็บ นายตายตรงไหน
ไม่มาวะเฮ้ย อ้าว นี่กูดังขนาดนี้เลยเหรอ
เราชื่อ
เฮ้ยไม่ช็อตไอ้ใหญ่
ใช่เหรอ
เออหายละหายละ เฮ้ยช็อตอยู่
โอ้
ทำไมฝั่งนู้นเขาไม่มาวะ
เออทำไมไม่มาวะกลัว
ดีแล้วเราจะได้ชนะ
รอจนหมดเวลา รอจนหมดเวลา
เฮ้ย
RPG เหรอ
ทางยาวมาไอ้สัตว์
มาเหรอ
เออ หัวลั่นไปหนึ่งเฮ้ยทางยาวหมดเลยสัตว์ทางยาว
ใช่เหรอ
เออ
เอ้าไอ้ควายบอกทางยาว
ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่
ใช่มาตั้งกี่คนเถอะ แม่งตรงไหนอะ
มันไม่มีทางยาวด้วยมันมีข้างหลังมาด้วยบีแค่ไอแท่นบีอ่ะ
นี่ไงสัตว์
ไอ้นายเพิ่งเดินออกอย่างเงี้ย หลังมาตัวหนึ่งปะ ได้ยินเสียงเท้า
เชี่ยกูจะตายหาแล้วสัตว์
ช่วยทางยาวดิ ทางยาวตัวหนึ่ง
เวลาจะไม่จะหมดแล้วเว้ย รอก็ได้เหรอกี่คนคนเดียว ไม่ช็อตไอสัตว์ใหญ่ ไม่ช็อต
โทษ
เชี่ยไม่มาวะ ปึ้มไม่ตายด้วยสัตว์ แง่ เฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
โทษโทษโทษลืมดู
เกือบตาย
ไอพวกนี้แม่งมาดูทางยาวเป็นยังไงเนี่ย ไม่บอกกันสักคำ
เออ
ไอ้นายตายห่าแล้วไปดูบีบีที่ เอ้ย ดีมากเดียว อ๋อไปหมดแล้วเอ้ยอยู่ข้างบน อยู่บีไว้อยู่บี แง่แง่
โอ้ยเชี่ยมาแล้ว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 
เชี่ยมาเร็วว่ะ มีอีกลูกกูมีอีกลูก แบบเด้
อย่าปามาตรงหน้ากูนะกูวิ่งกลับเลยอ่ะ
เรียบร้อยสัตว์ มาดิจ้า อ้าว
เอ้า
เชี่ยไหนวะ
อยู่ไหนวะหลังมึง
หลัง
แม่งมาทางยาวโถ หลัง ใน
ไหน
ทางเข้าบีอ่ะทางเข้าบีอ่ะ ลงเอ
สัตว์ตกใจหมด นี่ให้มันได้เหมือนหัวหน้าแคนหน่อย
เออ เล่นคนเดียวเลยครับ อ่ะเอาไป
อ้าว
พวกมึงเอาไปเลย
<laughs> เฮ้ยสลับเว้ย ไม่เนียน
อะไรวะ
อุ้ยอ้าวสัตว์ตกใจเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมึงไม่โอ้ ช่วยกูได้ช้ามาก แล้วก็ตายเอายัง
โฉ
กูเห็นเลยอะเน็ตแม่งยังกากเนี่ยวับไปวับมาไอสัตว์
เอาแต่เลือดกู ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
เออ เนี่ยยังวับอยู่เลยนะไอสัตว์ อ้าวหัวแตกหนึ่งลายเฮ้ย
อ้าว ดิ
วะ เกือบแล้ว
เออมาอีกแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตายเอ้า
อะไรเดี๋ยวดิวโห
โอ้เดียวเลือดเหลือสี่เว้ย
นั่นไอ้สัตว์ อุ้ยฟาร์มาสลายไฟ
หัวร้อน
ฟาร์มาสอันใหม่เหรอวะ
เออ
มันเป็นลายไฟนะเนี้ย ของซีรีส์ที่แล้วนี่หว่า
Headshot. Bomb has been planted.
โถฟาร์มาส อยู่เฉยๆก่อน
Chain headshot. Triple kill.
ไอ้โจอยู่ไอ้ดิวโดดลงไปไอ้เดินไปเดินไปเดินอย่าโดดโดดทำที่อะไรวะ เดินขึ้นไปดีบันไดอ่ะ อ้าวงงเลยอ่ะ
เฮ้ยผมไม่แตกเอ้ยเจ้ามีดไอ้เหี้ย
อุ้ย จะมีดมึงจะตีทำไมเดียว
โถ่เอ้ย
กำลังได้มีดเลยนะ
บุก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  Let's go ชวิง
โอ้ยแตกแล้ว
ทำอะไรมาแตก
ห้องน้ำ
อันแน่ ทำอะไร
ฉี่ไงฉี่แตก
อ๋อ กูก็คิดว่าไอ้นั่น
อะไร
ขี้แตก
อ๋อ
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วมึงวงเป็นรูปหัวใจน้ำแปะอะไรวะสัตว์
เออกว่าจะเล่นนะ
งอ มีการโชว์แบบนี้ด้วยสัตว์แต่ความเป็นจริงแม่งฟุกล้วนๆเอ
เออ นั่นไงให้เห็นนะเหรอ
จะซ้ำน้ำแป๊ะหลายรอบ
มึงจะควงมีดหาพ่อมึงหลายรอบเหรอ
<laughs> ไอ้เหี้ย
แม่งควงมีดฟึบฟึบฟึบ จะยิงสักทีนะ
เฮ้ย ไอ้สัตว์
เอ้ย ไอ้ได้ไอ้สัตว์เจ็ดแม่
ควาย
Bomb defused.
ถ้ามึงถ้า3 วิแล้วมึงลุกขึ้นมากูวันจันทร์เจอกูตบแน่สัตว์
Mission success.
เออไอ้สัตว์ มาระเบิดไป แล้วก็บุกเอ้ยระเบิด เหี้ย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  เฮ้ยโอ้ยเหี้ย มึงอีกแล้วเหรอ ดู
ไงไงเล่นเล่นทำเป็นเล่นไป
เล่นเล่นเล่นดู
ทำเป็นเล่นไป
ดูมันทำไอ้สัตว์
โธ่ทำเป็นเล่น
โธ่ เหี้ยนึกว่าจะโหด
เล่นอยู่นั่นแหละ เออนึกว่าจะโหด
ดูบีบักอะไปเร็วไอ้นาย
โอ้ยเฮียไม่ตายยิงนี้
ให้มันได้อย่างนี้ ถ้ามึงกวนตีนอีกเดี๋ยวมึงเจอกู
เออมันได้อย่างนี้ทุกตาเลยดิ ถ้ามึงไม่กู้มึงโดนกูตบแน่ ถ้ามึงเดินขึ้นโดนกูตบนั่นไอสัตว์มึงโดนกูแน่
อ้าวมึงเจอก
ู เจอกูไอสัตว์นาย
เฮ้ย
วิมือหลุด
Bomb defused.
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะไอสัตว์
0 0 0
ใครก็ได้กูขออาร์คหน่อยโอเค ขอบใจมาก
เข้าไปเลยมึงก็เข้าไปเลย
อ้าว มึงเจอกู เล่นอาร์คไม่เป็นเว้ยเล่นอาร์คไม่เป็นเหมือนมาแล้วว่ะ
Headshot.
เฮ้ยเชี่ยขีระเบิด ไปมีดมีดอ้าว มาดิวะ อ้าวเหลือคนเดียวเหรอ มีดแม่งเลยดีไหม ไอ้มีดแม่งนี้มีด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 
Blue team win.
คุย
มันจะยิงกูกูจะวิ่งได้ไงเลือดกูเหลือ10
ก็ยิงมึงไงมันยิงกูที่ไหนอะ
ได้
<laughs>
I want something just like this. I want something just like this. Oh, I want something.